สวัสดีครับ อยู่กับช่อง uj gameing นะครับ วันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เป็นสมบัติที่สาบสูญนะครับ อันนี้เคยมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ผู้เล่นเก่าเคยทำแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำที่เมืองลีเย่นะครับ อันนี้มาทำที่เมืองใหม่ อ่า นี่ครับ นี่ อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา อันนี้เดี๋ยว อ่า มันจะให้เราไปขุดแร่นะครับ อ่า ตามสถานที่ต่างๆนะครับ ที่ อ่า กำ- กำหนดมาให้ อ่า เนี่ยครับ อ่า อันนี้นะครับ เราได้เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่แรกนะครับ อ่า ที่เราไป อันนี้เป็นแผนที่พิเศษนะครับ เมื่อเราขุด อ่า สมบัติแล้วจะมีชิ้นส่วนภาพนะครับ เปิดขึ้นมา เดี๋ยวเราไปขุดกันเลย
こののどかな時間がもっと増えると。
เอ เมื่อกี้ <laughs> ให้ไปอันไหนน่าลืมแล้ว
嬉しいのですが。
อ๋อ
私って欲張。
เราก็แค่เปิดใช้งานนะครับ นี่เลย พอใกล้ถึงสมบัตินะครับ มันก็จะมีเสียง แล้วก็จะมีแสงขึ้นนะครับ ไอ้เราก็ดูก่อนเลยว่าขอบๆมีหรือเปล่า อ่า แสดงว่าแถวนี้มีอะ ขุดเลย อ่า โอเค อ่า อ่า อันนี้นะครับก็จะเป็น อ่า ชิ้นส่วนของแผนภาพนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นสมบัติที่ซ่อนอยู่นะครับ อันนี้แค่เราให้เดินตาม อ่า ที่เขาบอกก็ได้นะครับ อันนี้เราต้อง ต้อง อ่า รอแผนที่เปิดก่อนนะครับ
流通のために。
ก็คืออันนี้นี่เอง นะครับ ต้องรอให้ อ่า หาชิ้นส่วนภาพให้ครบก่อนนะครับ
作られた船は港に止まる。だからリーウェは。
パーフェクト。失礼。雪を前。
せはっ。
โอเค เจอชิ้นส่วนภาพอีกแล้วครับ อืม ได้มาสองละ เอ่อ แถวไหนวะ อ่า ข้างหน้า ขุด โอเค เอ่อ อีกสี่อัน
相手を間違えたな。やっはっふっはっふっやっふっ隙ありはっ隙ありやや
許さない。失礼。
อืม มีอีกอันหนึ่งเหรอ เอ่อ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เอ้ย ไม่ใช่ ข้างล่างปะ ไม่ใช่นี่หว่า อืม เมื่อกี้มันเด้งอยู่ตรงไหนวะ โอเค ต่อไปก็อันที่สองครับ กลับไปหาคนเมื่อกี้ อ่า อันนี้ก็สามารถแลกของรางวัลได้นะครับ เมื่อคราวที่แล้วผมแลกอันนี้ไปแล้วสีเหลืองนะครับ อ่า คราวนี้ผมว่าจะแลกสีออกน้ำเงิน อันนี้มีเพชรด้วยนะครับ มีที่อัพ มีเงินด้วยนะครับ มีโมล่า เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลย อืม โอเค ที่ต่อไปก็ อ่า อันนี้เลยครับ โอเค ไป
天道万象してに来たか。剣女盤石。
ต้องเอาไอ้ไอ้พวกนี้ออกไปก่อนครับไม่งั้นเกะกะ
眠るのよ。
踊りなさい。桜吹雪。
諦めて。
失礼。
天道ここにあり。
ไม่เจอเลย อ่ะอ่ะอ่ะข้างหน้า ข้างหน้า โอเค ได้ยี่สิบ อีกสี่สิบ เจอ อืม ข้างหน้า อ่า ได้น้อยจังวะ
お主でこの刀を試そう。
震えなさい。
踊りなさい。立った。
โอ้โห อันติว่าวเลย
許さない。
諦め。
เมื่อกี้ก็เพิ่งอ่า กดได้กลุ่มดาวแรกของ <laughs> โรซาเลียด้วย นะครับ กำลังปั้นเลย อีกสิบแปด อืม ไม่มี น่าจะอยู่ขอบๆแล้ว เออ นี่นี่ โอเค อีกยี่สิบ เบาะแส อ่า ได้ไปอีกอันเนี้ย อืม อืม ต่อไปก็ต้องหา กลางๆแหละ แถบฝั่งนู้น ยังไม่ได้ไปเลย อืม อ่า ตรงนี้ อีกแปดก้อน น่าจะแถวนี้แหละ ไม่ใช่ ต้องแถบนี้ อืม เอาอันนี้ อีกสี่อัน ฝั่งนู้นหรือเปล่า อืม ดูเหมือนจะไม่ใช่ อืม อีกจุดหนึ่งอยู่ไหนวะ อ่า ข้างหน้า ข้างหน้า
難攻不落。
น่ารำคาญจังเลยไอ้พวกซามูไรเนี่ย
天理チョーク。
パーフェクト。失礼。桜吹雪。にゃっ。
โอ้มองไม่เห็น
雪を前。
โอ้โหไม่ได้สักอัน เยี่ยมเลยอ่าได้ยินส่วนภาพมาอีกอันหนึ่งแล้วอ่าขาดอีกหนึ่งสองสามสี่ขาดอีกสี่อันนะครับรู้สึกว่าวันนี้จะโอเคหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดใหม่อีกทีก็อีกเจ็ดชั่วโมงนะครับอีกสองอันอีกสองอันน่าจะเพิ่มอีกสักอันสองอันนะโอเควันนี้ก็จบแล้วนะครับวันแรก
まだ行かないの？
ไปขุดมาสองที่นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ